โอ้โห เริ่มเลยนะ
เออเอาเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
Excel นี่ว่ะ
อันนี้อะไรเราทำงานอยู่เอาวูบไอ้เหี้ย อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยคน
เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรแค่หลับเอง
เหี้ยเรามาอยู่ที่ไหนนะ
มันอยู่ไหนอะ
กูไม่รู้
เฮ้ย escape หนีมันบอกให้กูหนีอะหนีไปทางเฮ้ย
อะไรหรอ
อ๋อตัวกูหอบแดกเหี้ยกูตกใจ
ไอ้เหี้ยหอบเสียงดังยัง
กูเจอบันได
ใช่หรอไอ้เชี่ยกูอยู่ไหนไม่รู้อ่ะเฮ้ยกดผิวปากกันด้วยกด G
กูได้ยา เจอวิทยุ เอ้ยนี่
เฮ้ยเจอแล้ว
มาเก็บวิทยุเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ยวิทยุ
โอ้ยกด R กด
เฮ้ย
R
กด R เยส
แล้วไงต่ออ่ะ
เออ
เปิดเลยนะ
อะไร
2
เหี้ย
1อะไรวะ
สองหนึ่งห้องเหรอ ที่มันมีเลขกูว่าต้องน่าจะมีอะไรสักอย่าง
เจอลิฟต์เจอลิฟต์
เอาไงดีขึ้นเลยไหม
ดูแลเป็นรหัสแน่เลย
อ๋อเออว่ะ
เว้ยคุยเฮียอะไรวะเนี่ยแฮชแท็กหาด้วยพาย r ยกกำลัง2แล้วก็คูณ2คูณ8บวก2แรงลม38บวก7กูรู้แล้วอะไร
เออ
7 8 6 0โอ้ โอ้
ดาตี
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อย่าประตู
เปิดไปครับ
อุ้ยเหี้ยมันมามืดว่ะมันมีไฟฉายปะวะ เชี่ยอุ้ยเหี้ยกูพี่อยู่ปาก
ไม่มีแต่วิทยุ
อยู่
ผิวปากตอนกลางคืนเรียกผีอะ
เอ้ยเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยมันมีพี่ไอ้เหี้ยแจ็คมึงลองดูดิ ตัวเหี้ยอะไรน่ะ
เฮ้ย
โมโมอ่ะ
ไอเกณฑ์ เฮ้ย
เฮ้ย
กุญแจเฮ้ยไม่ใช่ขา กูได้ขา
โอ้ยเหี้ยข่าวไปแล้ววะแจ็ค
แล้วก็ไวตามิว
เฮ้ยทำไมเรามีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอ่ะเฮ้ย แจ็ค เชี่ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
กูเห็นตู้น้ำ
ตัวเหี้ยคิดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เดวิด
อะไร
ไม่รู้
ไหนเฮ้ยนี่มันมีตู้อุ้ยแจ็คไอ้เชี่ยเอ็มได้แจ็ค
ฮะฮะฮะ
แอ็มได้
อ๋อ
ที่ผ่านแล้วกูว่าต้องมีอะไรสักอย่าง เออมันเอาไว้แอบไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยดิดเหมยรับฟาร์มแมปต่างๆกด game pass และก็มีขาย Robux สนใจลิงก์ใต้คลิป EditMeis EditMeis อย่าลืม EditMeis
เฮ้ยมันอะไรเนี่ย
ไอ้เกด ไอ้เกด
ไอ้แจ็ค
กูแอบ กูไม่รู้
อีตัวอะไรอ่ะ
มันไปยังอ่ะ
กูไม่รู้
มันอยู่ด้านหน้ากูเปล่า
เอาเวลาไฟสีแดงไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเลยอ่ะ
เอาไฟสีแดงไปแล้ว
เฮียมันมีไฟเตือนด้วยว่าอุ้ยไอ้แจ็คกูเห็นหน้าเฮียอะไรอ่ะ
โอ้ย อย่าไปจ้องอย่าไปจ้องอย่าไปจ้อง
อ๋ออุ้ยกูมึนกูมึน
ไป ทางนี้ไปทางนี้กูลองแดกยาดิ
หายปะ
เออยาช่วยยาช่วยบอกวะ
ช่วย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 เอ้ยช่วยป่าวะนิดนึงอ่ะ
อุ้ย อะไร
อะไรกัน
นั่นน่ะคือเหี้ยอะไรวะ
นั่นอะไรอ่ะเหี้ยเจ้าของข้าเปล่าวะ
อุ้ย เฮ้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ยใครแม่งมาขวานขโมยกันนะ
สลัน
โอ้โหเสียงโคตรดังไงเหี้ยมันพ่นอะไรขนาดเนี้ย อันนี้เหี้ยลอยๆแล้วอ๋อให้ทำเงาว่ะวะแจ็คมันต้องทำให้เป็นรูปเลยที่อย่าง
อ๋อมา
รู้มาเออวะ
นี่ไง
มีอะไรบ้างร้องวะเฮ้ยประตูเฮ้ยทะลุได้แจ็คเชี่ย
อ๋อ
ไอ้แจ็คเข้าไปกันดิ
เชี่ยนาฬิกา
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันปิด
กูได้นิ้ว finger กูได้นิ้วอันนี้แหละ
นี่อะไรเนี่ยโอ้นี่สกรูไงเอาไปงัดไง เออ เนี่ยหมดละกูว่าข้างนอกมีแน่เลยวะแจ็คของอะไรวะ
ไม่มีอะไร
อุ้ยเชี่ยแจ็คแม่งกระตุกกูว่ามีโหลดผีชัวร์
เฮ้ย
อะไรอะ
ไม่มีอะไร
ใกล้ๆมาเลยอะ
อุ้ย อะไรอยู่ข้างบนเพดาน
เฮ้ยบอกขอตัวกันแอบ
กูยังไม่เอากูยังไม่เอา
ไม่มีไม่มี
อุ้ยโอ้ยมีรหัส
มันต้องเอาไปไข่กันเปล่าวะแจ็คไอ้สกรูอะ
Maybe this can be break with something ต้องทำลายอ่ะต้องขอนมั้ง
ตรงสุด
เฮ้ย
อะไร
ผีเมื่อกี้
ใช่อะ
ฝันเหลืองเตอเลย
ทำไมอะ ไอตัวที่มันมองอะ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้แก๊
อะไร เสียงอะไรอะ
โอ้ยแดงทำไมกูเดินเข้ามันแดงอ่ะ
มันต้องรีบป่ะวะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วไงต่อเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮียไอสัตว์มันคนก้อนที่มันเข้ามาป่ะวะแจ็ค
เจนนิเฟอร์ ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อมันดูแล้วมีชื่อคนเหรอ
เออเป็นชื่อโอ้ย กูต้องเอามือไปวาง
โรเบิร์ต
ใส่ขวัญอ่ะมันบอกให้มองที่ศพเดไฮอะซีเก็บโค้ด ถูกละ อันล็อก
ใช่เหรอ
เออ ได้ค้อนน่าจะเอาไปทุบ
เนี่ยนะ ที่ดูไอตัวเฮียที่แม่งเดินสี่ขามันโคตรน่ากลัว
สีแดงตรงนี้สีแดง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้แก ไอ้แก กูวิ่ง กูไปแล้วว้ายอยู่ข้างหน้ากู อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้
ไปแล้วไอ้กูยังแดงอยู่เลยอะ
เสียงมันไปแล้วมึงอยู่ไหนเฮ้ยผี มาแล้วมาแล้วมามามา
เฮียจ้ะ กูแอบแล้ว
กูแอบมุม กูแอบมุม
น่ากลัวแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย กูไปแล้ว
แจ็คบุกห้องแจ็ค ไอ้มันมากูแจ็คไอ้เหี้ย
อุ้ย มันเดินได้มา
มึงไปหามึงอะแจ็คไฟแดงอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไฟแดงไม่มีแล้ว
คนก็โมงไอ้ตาลันไว้แล้ว
เฮ้ยผี
แจ็คมีประตูนี่เข้ามา ที่มันมีอะไรด้วย นี่อะไรอ่ะ อัพไอแจ็คตา
อ๋อโอเคกูใส่วิทยุไอ้เชี่ยเกตมันใบอยู่ว่าใครอะไรหายอะเกตเราต้องจำชื่อ
ตายระแวงแดงหลอนไอ้เหี้ย
โอ้ย เกต กูแอบมุมเคยมีอะไรหายนะ
แขนขวาหาย
ฮะ
อุ้ย ตรงไหนวะทุบไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเอา
เฮ้ย อุ้ยอะไร ตัวอะไร ไอ้หมา
หมา นั่นน่ะ กูโดนกัดเหรอ โอ้ยไวตามิว แตก
ถูกปะ
ไม่มีอะไรวะ มีอะไรไหม
อุ้ยไม่มี
เฮ้ยมีกุญแจกูได้กุญแจสีแดง
มีปะวะ ถูกได้ปะ แจ็คควันเฮียอะไรมาเหรอควันขโมงเหรอ
ไอสัตว์เอ้ยสลันเฮ้ย อะไรอยู่บนเพดานไม่รู้
อะไรอะ แจ็คไอ้เหี้ยหมามาแล้วแจ็ค
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเก็บ มันไปนู่นแล้วไปนู่น
หมาดอน มันลงมาจากฟ้าเพดานเลย
เราไปทางนั้น
หมาดอนเลย แจ็คกูไม่มีที่แอบแจ็ค
ไอ้เกต
ที่มันมาอยู่ตรงที่กู
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เหี้ยเดี๋ยว
ไอ้เกต ค่อยๆค่อยๆเดิน
ไอ้เนี่ย กูกำลังไป
บรู ไป เลคี
ควายหมาควายกูไปเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยแจ็คกูตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้แดกวิตามินวะ เปิดห้องเลดคีแล้ว
ฉันนี่ห้องอะไรไม่รู้ เสียงเหรอ
โอ้ย
ตรงนี้มี อะไรแจ็ค
อยู่ไหน เราต้องแก้โอ้ย อุ้ยอุ้ย ตัวอะไร
เหี้ยอะไรวะอุ้ย
หมาเปล่า
แจ็ค
ตรงนี้น่าจะตรงนี้อุ้ยหมา เก็ตเร็ว
เข้านี่ก่อน
อุ้ย
ไอ้แจ็คกูตายแล้วไอ้สัส
เก็ต ไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้เหี้ย
อะไรกูโดน
โอ้ย
มียา
ผี
เหี้ย ไอ้แจ็คมันเปิดประตูได้ด้วย
กูเปิด
ไอ้เหี้ย ปิดนั่นแหละใจดี
นี่ไง
อุ้ยศพเต็มเลยเออเนี่ยเราได้ใส่ชุดแล้วไอ้แจ็คใส่ชุดได้เนี่ยกดอี
เนี่ยใส่ชุด ปุ๊บ
เออเยส อุปกรณ์ด้วย
นี่เครื่องหากัมมันตภาพรังสีอ่ะไป
นี่เครื่องเฮียอะไรนะ
อุ้ย สัตว์ไอ้สัตว์ ปิด มันมาไม่ได้มันมาไม่ได้ปิดแล้วปิดแล้ว
เจ๊จะห้องแม่งแดงวะ
มันอยู่ไหนอะ
แจ็ค มึงมาไข่
โอ้โห ชีวิต
มึงมาหามึงแจ็ค
เว้ยเอ้ย มึงถือถังดับเพลิงมา อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมามา ต้องฉีดใส่หมาเปล่า
เออวะ
ตุ๊กตาหมีมันแรงมากเลยอะ
ควัน ขี่แม่งสิ่งวะ
อะไรนะถุงดำ
มันกูได้ยินเสียง
หมอน อุ้ยกระเป๋าชิ้นเสื้อผ้าชิ้นนี้แรงทำเหี้ยอะไรได้ต้องดับเหรอ
เออวะหายวะแจ็คเฮียอ๋อเอามันเอาไว้ดับ
หมีอยู่ไหนวะ
หายแล้วหายแล้ว
ชิ้นนี้เป็นไงบ้างครับ
มี มีพี่ครับชี้เลย
ฉีด เรียบร้อยเป็นไงเก้าอี้เก้าอี้
ไม่มีวะเก้าอี้ปลอดภัยอันนี้นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้
เหี้ยเหรอหน้ากากลมควันหายยัง
อุ้ย หายละหายละเฮียอะไรรองเท้าอะไรเนี้ยไนกี้จอแดนมาเนี่ย
รองเท้าบูท
ชี้ดิ
หายยัง
หายละหายละ
อุ้ยวีลแชร์
อุ้ยเฮียบิวแชร์กูขอนั่งอันนี้มีเลยฉีดเลย
<laughs> ฉีดแล้วครับเป็นไงบ้างครับ
อุ้ยหายเหียนแล้วหายเหียนแล้วอันนี้มีเว้ยโอ้โหแรงนะเนี่ยต้องใส่แบบคนตายใช้
เฮ้ย
อุ้ย
เชี่ยต้องไปห้องอ้าวผีอ๋อห้องอู้หูผีจ้องกูแดกยาก่อนวอ1เรียกวอ2เข้ามาได้เลย
โอเคครับมาแล้วครับ ไหนวะ
ว้า อิสรภาพเราต้องหาคีย์มาตัดเว้ย
ใช่เหรอ
เรายังมีกล่องสองกล่องที่ยังไม่ได้เปิด
เออวะ
ไอ้สัตว์เหี้ย โอ้ กูแดกน้ำก่อน โอ้ มาเร็ว
เอามาละ
หมาหมาหมา หมา สัตว์เอ้ย กูเห็นแล้วอ้าย ปิดไอ้เหี้ยจะรู้ประตู อ๋ออ๋อ เก็ต
อีทีอินแคไอ้สัตว์กูอัดยาวเลย
โอ้ยเหี้ยหมา
เอา
โอ้กูตาย